ได้ตัวที่อยากได้เลย ดีสวยมากเลย กล่องสุดท้ายแล้วจ้า จะเป็นตัวที่ใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้แอดแนท มาชเวฟนี่ค่ะ unbox box ของ Song of the Tarot ค่ะ เป็นของแบรนด์ 52 Toy ค่ะ artist ชื่อ ลา ปิต รี่ค่ะ เซตนี้นะชอบมาก มันเป็นเซตเหมือนไพ่ทาโร่ นี่น้องทั้งหมด น่าจะเห็นกันเนาะ มีน้อง The Fool The Magician High Priestess The Star The Devil The Empress แล้วก็อันนี้เป็นนักบวช The Hermit อันนี้ตัวพิเศษ2ตัว เราจะมาลุ้นกันว่าบล็อกเนี้ย จะได้ตัวพิเศษไหม มาเปิดกันเลย Let's go มาเริ่มจากกล่องแรกกันเลยค่ะ นี่ กล่องที่1มาดูกันเลย เขย่าก่อน นี่ ซึ่งแนท มีตัวนี้แล้ว มีตัวนี้แล้ว มีคนนี้แล้ว แล้วก็คนนี้ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นใครกัน มา เปิดจากด้านก้นแล้วกัน อุ๊ย เราดูการ์ดเลยแล้วกันนะคะ คนแรกได้เป็น The Hero Part ได้เป็นบาทหลวง อันนี้ซึ่งตัวนี้นัดมีแล้ว ดูคนที่สองกันเลยค่ะ เฮ้เฮ้ มาถึงกันได้คนแรกซ้ำเลยซ้ำตัวที่มีเลย เฮ้เฮ้ อึ๊บ อะจื๊บ อุ๊ย กล่องนี้แกะยาก โอ้ ได้ตัวที่อยากได้เลย The Empress คนนี้สวยมาก แกะ นี่ น้องเขาจะมากับ มงกุฎซองแน่นปึก แน่นมาก นี่ครับ มีอะไรก๊อกแก๊ก อ๋อ อันนี้เขามาลองกับมงกุฎเขาค่ะ นี่เป็นโฟม นี่ค่ะ น้องสวยมาก เป็นกุหลาบตรงนี้ด้วย โอ้โห สวยงาม นี่มงกุฎใหญ่มาก คนนี้สวยมากค่ะ นี่มาพร้อมกับกระทา กระทาก็ห่ออย่างดีเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะ นี่กระทา แล้วก็มีโฟมด้วยตรงนี้ค่ะ เอ๊ะ แกะยังไงวะ เจอละ นี่นะคะ แกะอย่างนี้มั้ง กดดึงแล้วหลุดจัง ยิ่งเป็นคนไม่ค่อยนี่อยู่ ไม่ค่อยระวัง เอ๊ นี่ค่ะ สวยมาก ทายังสวยเลยอ่ะ เมะ อ๋อ จับยังไงนะ จับอย่างนี้หรอ จึ๊บ สวยมากค่ะ นี่คนแรก มาแล้ว ขยับจอคอม อุ้ย หลุด <laughs> ไม่ได้นะ น้องคนนี้นี่เราอยากได้มาก นี่ค่ะ ได้แล้ว สวยนะ เนี่ยดูสิ สวยมากเลย นี่คนนี้ โอเค มาคนต่อไปกันดีกว่า อึ๊บ อุ๊ย คนนี้หนักเหมือนกันนะเนี่ย จะได้ใครเอ่ย มาดูกันดีกว่า จะซ้ำไม่ซ้ำ ขอแอบเปิดนอกกล้องนะ มาดูกันดีกว่า เนาะเนาะ คนที่ 3 เป็น แดนแดนแดน The Devil คนนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวให้ดูที่มี นี่ชเว อุ๊ย <laughs> นี่ค่ะ แก๊งที่มีทั้งหมดของแนท ก็จะมีน้อง The Devil นี่น้อง The Devil ก็จะนี่ค่ะ หน้าตาน่ารัก แล้วก็อันนี้ที่มีอยู่ The Fool The Magician โอเค โอเค มาดูกล่องที่ 4 ครึ่งทางละ ดูสิ จะได้ใคร กล่องแอบเบาอยู่แล้วเนี่ย อุ๊ย ไม่เห็นการ์ดเลย อยู่ไหน ดูสิ ได้ใครคะ ได้ใคร ได้ใคร มาลุ้นกันดีกว่า ได้เป็น The Magician ซ้ำกับตัวที่มีเลยจ้า แต่ตัวนี้สวยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ The Magician นี่ เขาจะมี option เยอะมาก นี่ part นี้ก็คือเขาจะมีตรงเนี้ย 3 อัน มีห้อยนี้ ไอ้ตัวนี้เขาก็จะให้มันใส่กับผม สวยมากค่ะตัวนี้ วี <laughs> หลังไอ้นี่กระทาหลุด ไอ้รุ่นนี้หลุดบ่อยมาก โอเค ก็ต้องระวังนะคะ สำหรับรุ่นนี้ ใครได้น้องมา ระวังนิดนึง โอเค หลุดแล้วก็ใส่ยากด้วย ต้องค่อยๆเล็ง นี่เขาจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ นี่วิธีใส่ก็นี่เอาให้อยู่ตรงล็อกน้องเขา จะใส่ยากหน่อยนะ เวลานั่นระวังด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับ Magician ได้ละ ใส่เข้าล็อกเขาก็จะนี่ได้ โอเค มาต่อ กล่องที่ 5 นี่ กล่องนี้ก็แอบเบานะเนี่ย เขย่าเขย่าแล้วเบาเบา มาดูดีกว่า เราจะได้ใคร The Star รุ่นนี้คนรีวิวบอกว่าเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะ ต้องงี้เลยอะเพราะว่าบางทีอะ ตอนที่ได้ตัวแรกมา ตอนนั้นแบบไม่ได้ทันดูเกือบทิ้งแล้ว ดีนะกลับมาดูอีกรอบพ็อปน้องมีอยู่ โอ้ นี่ค่ะน้องสตาร์ สวยมาก The Star นี่ชอบตรงนี้มากเลยค่ะ ทุกคนนะชอบตรงนี้มากเพราะ นี่แล้วมีไล่เล่นสีตรงนี้นิดนึงด้วย นี่เป็นดาวน้อยๆ น่ารักมากเลย นี่ สวยมาก สวยมาก โอเค มา ต่อไป มา กล่องที่6กล่องนี้ละกัน เบาเท แต่ก็แอบแน่น เนี่ยเขย่าเขย่าแล้ว โอเค มาเปิดกันดีกว่า เริ่มเปิดนอกกล้องแล้ว เพราะว่าที่หน้าจอคอมมันเล็ก <laughs> เล็กกระทัดรัด มาดูสิได้ใครกัน นี่นี่การ์ดอยู่นี่ ไอ้หยาน้องเดอะ ฟู น้องคนนี้ พอจะบอกว่าพ็อปแน่นมากนะ นี่ได้ทั้งดอกไม้ทั้งนี่เลย อย่าให้ดูตัวจริง อันนี้ซ้ำค่ะ ซ้ำแล้วก็โยนให้ แอดวอร์ม รับไป กันนะที่ลืม แป๊บนึงนะคะ อุ๊ย กระทาหลุดอีกแล้วน้องเมจิก นี่ค่ะ นี่น้องเดอะฟู เขาจะมีน้อง น่าจะน้องหมามั้ง นี่น่ารักมากเลย นี่ พอเขาก็จะมีดอกไม้ มีถุงผ้า ใช่ เนี่ยน้องเขาก็จะเป็นฐานเขาด้วย นี่ เดอะฟู น่ารักมากค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันเลย มา กล่องต่อไปกันดีกว่า อ่ะ กล่องนี้แล้วกัน หยิบมาแล้วรู้สึกหนักมาก หนักกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยอ่ะ เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย เขย่าเขย่าแล้วก็ไม่รู้สึกด้วย
กล่องก็ดีด้วยเอาไว้เก็บ
ใช่ ไหนดูซิ ไม่ใช่ น้องเป็นคนนี้ เต้นเต้น ไฮพีท นี่ค่ะ
โอ
ไฮ้พีท สวยมาก
โห detail มาก
นี่ ดีเทลสวยมากค่ะ น้องเขามากับพลาสติกด้วยนะคะสำหรับคนนี้ แล้วก็ดึงออกได้ คงกันไอ้เนี่ยจากกันไม่ให้ ชิ้นเนี้ย ไปถลอกกับอันนี้ค่ะ ถลอกกับตัวผ้าเขา ผ้าเขาเหมือนมี glitter นิดนึง ไม่รู้จะเห็นไหมในกล้องนะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ สวยมาก เป็นเซตที่ควรค่าแก่การยกบล็อกนะคะ แนะนำเซตนี้ อ่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นเฮอร์มินมั้ง น่าจะเฮอร์มิน เบาเบามาก <laughs> มาลุ้นกันดีกว่า กล่องสุดท้ายแล้วจ้า จะเป็นตัวที่ใช่หรือเปล่า เฮ้ย สาว ได้สีพิเศษอ่ะ เฮ้ย ได้สีพิเศษค่ะ เฮ้ย ไอ้ยา ได้สีพิเศษค่ะ เฮ้ย โอ้ ไม่เกลือ ไม่เกลือ อะ ไอแนทเข้าหมวดสู้ชีวิตเฉยเลย ไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สีพิเศษ แทนทะเลนเตนเตนเตนตะเลน นี่ค่ะ นี่สวยมากเลย นี่เขย่าได้ด้วยนะกระดาวข้างในเนี้ย ไอ้หยา สวยมากเลยค่ะ นี่ กรี๊ดเลยอ่ะ กรี๊ดลั่นบ้านเลยเมื่อกี้เป็นสีพิเศษค่ะตัวนี้ ว้าว เดี๋ยวก็ต้องไปซื้อตัวสีธรรมดามา จะได้คู่กัน โอเค อุ้ย ตายแล้ว สุดยอดมากเลยค่ะ สำหรับ เซต Song หรือ Song of Tarot ได้สีพิเศษมาด้วยอ่ะ อุ้ยกรี๊ดเลย โอเค ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดแนทและแอดวอร์มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย